คุณเคยประสบปัญหานี้หรือเปล่าครับผมอยากซื้อสกิน Phantom แต่ว่าไม่รู้ว่าจะซื้อสกินไหนดีคลิปนี้ผมมีคำตอบมาแนะนำให้กับทุกคนครับผมโดยแต่ละคลิปเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3 ตัวหลักๆด้วยกันเนาะที่ผมจะมาแนะนำทุกคนก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิลนี้กับผมฟิลคนเดิมในช่วงดึกแบบนี้หรือว่าถ้าไม่แน่นะอาจจะได้ลงพรุ่งนี้เช้าก็เป็นไปได้ทุกคนอาจจะได้ดูตอนเช้านะครับซึ่งวันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะมาแนะนำ3สกินนะครับที่มันมีจุดเด่นเป็นของตัวเองนะครับลืมบอกไปเลยว่าไอคอนเทนต์นี้เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์แบบซีรีส์ใหม่นะที่ผมจะแนะนำสกินหลายๆสกินนะครับที่มีจุดเด่นเป็นของตัวเองเนี่ยให้ทุกคนได้รับทราบรับรู้กันนั่นเองหลายคนอาจจะแบบว่าเอ้ยกูเล่นเกม Valorant แล้วกูยังไม่รู้เลยว่าจะซื้อสกินไหนดีเอาคลิปนี้ลองไปเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ได้นะครับซึ่งผมจะมาพูดในเรื่องของจุดเด่นแล้วก็จุดที่มันทำให้คุณเนี่ยอยากซื้อสกินนั้นๆละกันแบบนี้นะครับโดยคลิปนี้ก็จะเป็น3สกินหลักๆของปืน Phantom นะครับที่ผมได้ลองไปใช้มาแล้วก็มาจากประสบการณ์ตรงจริงๆโอ้โหเวิร์นเวอร์เยอะเหลือเกินนะฮะคลิปนี้โดย3สกินนั้นก็คือ Gitchpop Oni แล้วก็ Reaver นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยติดในตัวยิงดีที่สุดของผมทั้ง3สกินเลยนะโอเคมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สกินแรกกันก่อนเลยครับกับตัวของ Reaver ครับ Reaver นะครับผมอีกหนึ่งสกินลูกหม้อของ Valorant นะครับผมที่ใครต่อใครก็ต้องพูดว่ายิงดีเสียงดีจุดเด่นนะครับอย่างที่รู้กันก็น่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนกระสุนของตัว Reaver นั่นเองที่จะมีการใช้พลังนะครับผมพลังจิตเนี่ยดึงกระสุนออกมาเอ้ยไม่ใช่ดึงแมกกาซีนออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนแมกกาซีนกลับเข้าไปเป็นตีปีศาจนั่นเองตัวนี้เรื่องความรู้สึกเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปพอสมควรในเรื่องของการยิงแล้วก็ความรู้สึกในการใช้นะครับเมื่อเทียบกับ Reaver ตัวอื่นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ Phantom มันเป็นปืนที่มีการเก็บเสียงด้วยก็เป็นไปได้เลยนะครับมันเลยทำให้ความดุดันของเสียงแล้วก็ feel ในการยิงเนี่ยลดลงไปนะครับแต่ถึงอย่างนั้น Reaver ยังไงก็คือ Reaver นะครับตัวสกินนี้เนี่ยยิงสนุกมากๆนะครับถึงขั้นมากที่สุดเลยเสียงเนี่ยมันสั้นแน่นแต่ก็ไม่ได้อึดอัดอะไรขนาดนั้นนะครับดีไซน์ก็ไม่ได้เกะกะนะเน้นเป็นทรงกลมซะมากกว่าถึงแม้ว่ามันจะมีตัวแหลมๆอะไรของ Reaver เนี่ยมาบนตัวปืนก็ตามนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นเป็นทรงกลมนะครับดูหลักๆของมันนะซึ่งไอตัวนี้เนี่ยเท่มากๆนะครับแถมยังมีแอนิเมชันการเปลี่ยนกระสุนที่โคตรจะเท่อย่างที่บอกไปและแอนิเมชันการสังหารที่เท่มากๆพอเราสังหารได้เนี่ยก็จะมืดไปทั้ง map อย่างที่ผมได้ขึ้นให้นั่นเองนะครับใครหาสกินราคาไม่แรงนะครับผมราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 1,775 VP เมื่อเทียบเป็นเงินบาทนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 400 ปลายๆนะครับถึง 500 ต้นๆนั่นเองเนาะมาใน Premium Edition สามเหลี่ยมสีชมพูนะครับผมบอกเลยว่าสกินตัวนี้ยิงสนุกคุ้มราคาอย่างแน่นอนครับ Reaver Phantom นั่นเองครับ ตัวต่อไป Oni Phantom ครับผมโอ้โหตัวนี้เนี่ยสมคำล่ำลือเรื่องของการยิงเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนจะต้องพูดถึงนะครับหรือว่าเอาง่ายๆว่าไปถามใครนะครับผมใครก็จะพูดว่าหนึ่งในสกินที่ยิงดีที่สุดของ Phantom นั่นก็คือ Oni เนาะสกินธีมญี่ปุ่นที่ราคาเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะครับแถมก็ยังสวยงามอีกมีให้เลือกตั้ง4สีนะครับมีแอนิเมชันการสังหารด้วยเป็นสกินที่ยิงไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีแอนิเมชันหรือเสียงที่มันเปลี่ยนไปจากตัว original มากมายอะไรนักนะครับและนั่นเลยครับผมเสียงมันจะหนักแน่นนะแต่ก็ไม่ได้ยิงยากหรือเกะกะอย่างที่ผมได้บอกไปไม่เชื่อก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับสวยถูกยิงดีต้องตัวนี้เลยครับผมและตอนนี้เนี่ยมันมีเวอร์ชัน 2.0 ออกมาแต่อันนั้นจะเป็นในส่วนของ Vandal นั่นเองเนาะแล้วก็มีดาบคาตานะที่แอนิเมชันเนี่ยรกรุงรังเหลือเกินนะครับแต่ก็เท่ดีก็ลองไปหาใช้กันดูได้นะฮะตัวนั้นผมก็ยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกันนะแต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยยิงโคตรดีสวยด้วยนะครับ Oni Phantom นั่นเองมาในราคา 1,775 VP เหมือนกับตัว Reaver เมื่อกี้เลยครับผม อ่ะมาถึงสกินสุดท้ายของคลิปนี้นะครับนั่นก็คือตัวของ Gitchpop นั่นเองนะครับ Gitchpop เนี่ยเป็นสกินที่พูดง่ายๆว่าเป็นสกินที่มี tier สูงขึ้นมาจากตัวของ Oni และ Reaver เนี่ย1 tier นะครับนั่นก็คือ Exclusive Edition 5เหลี่ยมสีทองนั่นเองเนาะโดยราคานะครับมันก็จะอัพขึ้นมาเป็น 2,175 VP นะครับก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะไม่นิดแหละเยอะพอสมควรเลยแหละสกิน Gitchpop นะครับผมยิงง่ายยิงดีไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยเนาะถึงแม้ว่าจะมีแอนิเมชันยุกยิกด้านหน้าของปืนก็ตามแต่ด้วยสีของปืนอ่ะมันทำให้เราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นเลยนะครับมันเลยทำให้ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเนาะเป็นอีกหนึ่งสกินที่เบาฝีมือสำหรับผมนะครับใช้เมื่อไหร่ก็ยิงได้ตลอดดีไซน์สวยมีให้เลือกหลายสีอีกอย่างสกินนี้เบามากๆนะครับทุกคนดีไซน์เพรียวเป็นเหลี่ยมนะเหมาะกับสายพลิ้วๆกับคนที่ชอบสีสันสวยงามนะครับสกินนี้เหลี่ยมนะฮะสกิน Reaver เป็นทรงกลม Oni ก็เป็นทรงกลมนะไม่เชื่อก็ลองไปดูกันได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมมันทำให้สายพลิ้วๆเนี่ยน่าจะชอบกันดีสีสันก็สวยงามด้วยราคาสมเหตุสมผลมากๆ 2,175 VP ก็ถือว่าโอเคนะในเรื่องของแอนิเมชันการสังหารก็สวยงามอลังการนะครับเสียงก็ไม่ได้น่ารำคาญหรือว่าอึดอัดเลยแม้แต่น้อยหากมีโอกาสได้ซื้อแล้วใครที่กำลังเล็งหาสกิน Phantom ที่ยิงดีๆสวยๆแล้วก็อลังการเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำครับ และทั้งหมดนั่นก็คือในส่วนของคลิปนี้นั่นเองเนี่ยบอกว่าคลิปสั้นๆก็ไม่สั้นเท่าไหร่นะก็ 6-7 นาที 8 นาทีเหมือนกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปเอาไว้ยังไงเดี๋ยวผมไปหาสกินมาแนะนำทุกคนหรือว่ามาป้ายยาทุกคนใหม่นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมฟิฟินิกต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ